อีกคำถามหนึ่งที่ แอดมินเจอบ่อยนะครับ เกี่ยวกับรุ่น Smartturn ก็คือว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าไฟเข้าไปแล้วเวลาที่เราต้องการชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูวิธีการชาร์จก่อนนะ ตัวนี้จะเป็นสายไฟที่ให้ไปนะครับ จะเป็น USB to ไอตัวนี้ครับ เป็นแจ็คกลมแบบนี้นะครับ ให้เราเอาตัวนี้ไปเสียบในรถนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้รถที่ผลิตมาช่วงหลังๆเนี่ยเขาจะมี USB ให้อยู่ในรถอยู่แล้ว เป็น power outlet ของเขา นะครับ แต่ถ้ารถรุ่นไหนไม่มีนะครับ ให้ใช้ power bank ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่จ่ายไฟปกติเหมือนชาร์จมือถืออย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วเราก็ เสียบเข้าไปที่ช่องตัวนี้ นะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ที่คำถามก็คือว่าอ้าว มันไม่มีไฟบอกเลยว่าไฟเข้าแล้วนะ หรือว่าไฟเต็มแล้วนะ จริงๆแล้วมันมีไฟครับ แต่ว่าไฟตัวนี้ไม่ได้แสดงให้เห็นนะครับ มันจะอยู่ด้านล่าง ตามนี้เลยครับ ถ้าเราเปิดช่องนี้ออกมานะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ถ้าอยากเห็นไฟว่ามันเข้าแล้วนะครับ เราต้องทำการไขน็อตตัวนี้ออกมานะครับ มันเป็นไฟสำหรับให้ช่างดูครับ มันไม่ได้เอาไว้ให้ คุณพ่อคุณแม่ดูนะครับ แต่เราสามารถบอกได้เลยว่าถ้าเสียบกับรถยนต์ตามปกติเนี่ยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง ตัวนี้คือแบตเตอรี่นะครับ เราจะวางไว้นอกตัว body นะครับ เห็นไฟสีแดงไหมครับ ถอดpower bank หรือ power outlet ออกไฟจะดับ นะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปไฟตัวนี้มันจะติดนะพอไฟตัวนี้ติดเนี่ยไฟมันจะเข้าไปที่ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ปลอดภัยนะครับ มันจะเป็นแบตตระกูลเดียวกับที่ใช้ในมือถือนะครับ แล้วก็ถูกออกแบบให้วางอยู่นอกคาร์ซีทนะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องถ่านเน่าถ่านเยิ้มถ่านละลายนะครับ โดยสเปคตัวนี้จะเป็น แบต 3.7 โวลต์ 1,500 แอมป์ นะครับ ก็เหมือนกับมือถือเครื่องเล็กๆ เครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่ง ถ้าใช้ไฟแค่นี้อยู่ได้หลายเดือนเลย เซ็นเซอร์ก็ตัว LED ที่แสดงสถานะแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามว่า ทำอย่างไรให้เห็นว่า ไฟ มันเข้าไปในคาร์ซีทแล้ว นะครับ จริงๆไม่ต้องดูก็ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นช่องสำหรับ service ก็ให้ดูเวลาคร่าวๆครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งเต็มแล้วครับ ครับ ขอบคุณมากครับ